เค็มใช่ไหม
อืม
ไม่น่าไอ้นี่เลยเมื่อกี้เอาข้างล่างไม่เค็มเอาเหมือนกันหมดแหละ หมูทอดน้ำปลาก็น้ำปลาสมชื่อ
ส่งมากินเลย
<laughs>
พี่ส่งมากินเลย
เดี๋ยว
ไข่เจียวชะอม
จัดการก่อน
ไอ้นี่ก็คือน้ำพริกปลาทู ต้มหน่อไม้ ปลาทูทอด วันนี้เราก็มากินข้าวกันที่ปทุม
กินเลยค่ะ
แม่บอกว่าเค็มเหรอ
เค็มหน่อยนึงแต่อร่อยน้ำพริกอร่อย ปทุมธานีนะคะกินริมน้ำเลยแต่ร้อนวันนี้อากาศ
ปทุมธานี
พัดลมเปิดเลยน้อง
ที่ไหนก็ร้อนค่ะ
ไม่เปิดค่ะ
เสียบพัดลมไงเป่าลมได้
ที่ไหนก็ร้อนค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ
กินเลยนะ
นี่มาทานด้วยกันนะคะ
กินเลยพี่ว่ากินเลย
ทอด
กินเลยจ้า
แซ่บๆ
น้ำพริกปลาทูแห้งดีจังเลย น่ากินมาก
ไม่ได้ใส่น้ำไง
ดีน่ากิน
มีปลาทูก็มี
กินเลยพี่โบกินเลย
พี่ปิ่นไม่กินเหรอ
โอ้โหทำไอ้นั่นไปแล้วว่าเช้าเขามันทำกุ้งอะไรไม่รู้นะ
เออปิดไม่มาเหรอ
ต้มข้างอย่างลอยอยู่นี่ ช้อนใหญ่มากเลยนะ
อืม ลุงเดี๋ยวหิวข้าวมากินนะ หิวแล้วมากินเลยนะ มาตักราดได้เลยเนี่ยเยอะมาก
ลุงรี
เยอะมาก
อร่อย
ว้าว
แซ่บๆ
เห็นไหมเนี่ยเป็นครัวนอกบ้านได้สบายเนาะ
อืม
ตอนแรกเป็นระเบียงแล้วร้อนไตหาใครจะมาตากแดด
เนี่ยกินแล้วก็ วิวก็เป็นแบบนี้นะคะ
คิด
ร้อนๆไปเลยค่ะ
เธอให้ยายรีดูหน่อยนะ
เดี๋ยว
บอกยายรีว่าที่บ้านคนอื่นเขาก็มี
อร่อยไหม
บวบอร่อยมาก
บวบ
ว่านะพี่โบ
อันนี้ไม่รู้เขาเรียกบวบไปเลยก็ไม่รู้
บวบหวานจริง
นั่นแหละที่ซื้อมาเนาะ
เขาเรียกบวบอะไรไม่รู้นะ
หวาน
เรามีไข่เยี่ยวม้าด้วยนะพี่โบ
อืม ไม่เอาค่ะ
ข้าวเยอะมาก
โอ้ยพี่โบทานหม้อ
ยังมีต้มไก่อีกนะ
ไก่ข้าวนี่ก็มีนะจ๊ะ
เดี๋ยวให้ดู ต้มไก่ขมิ้น นี่
มันยังลอยอยู่ในหม้อเลย
ห้อมกัด เอา กินก่อน ห้อมมาเลยต้มไก่
โอ้พี่ว่าพี่นี่ไอ้นั่นนะไอ้ใบกูดันพี่โบไปซื้อมาอยู่เนี่ย
มีใบกูดกับใครนะ
อยู่ใส่เขาบอกว่าอ๋ออยู่นี่
อืม
ต้องใส่นี่ต้องไก่นิดนึง
บวบเนื้ออร่อยมากเลย
เออมันว่าน
เออซื้อของบ้ามันก็ว่าแหละ
อืม บวบเนื้ออร่อย
แม่ไม่เคยกินไงแบบเนี้ย
ป้าอ๊อดไม่เคย
เออแกไม่เคยกินแบบว่าลวกกินกับน้ำพริกไง
อืมอร่อยจัง
แม่กินแต่แบบ
แกงจืด
แกงจืดก็ไม่แกงนะ เพราะหนูไม่ค่อยชอบ แบบแกงเลียงอะนะ
อืม
ต้องบ้านเราอย่างเดียวบวบเหลี่ยม
ชะอมชุบไข่
บ้านเราบัวเลี่ยมไอ้บัวไม่ได้เป็นเลี่ยมไหมเนาะ
เออ
บัวอะไรไม่รู้
กับข้าว แซ่บๆกันเลย ข้าวเช้าคุณแม่
เนาะ
อืม
เราต้มซุปแซ่บอย่างไม่รู้ซุปอย่างไม่รู้
แต่หมูทอดอร่อยจริง
นี่ก็น่าเขืองไม่ครบ
อืม
โอเค
โอเคบ๊ายบายค่ะ